สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JustU Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่อง JustU Channel จะมาสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่อง บอกรักก่อนได้ไหม แต่ก่อนจะไปรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง JustU ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดให้แอดด้วยนะ ไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาที่รายการแฟนกัน 3 วัน หลินหวันเธอได้ซองซองหนึ่ง ซึ่งในนั้นระบุชายที่จะมาถ่ายคู่กับเธอในรายการ จังหวะนั้นหลิวเหยียนนางร้ายก็รีบมาแย่งซองเธอเลย พอเธอเห็นว่าคนที่ได้คู่กับหลินหวันเป็นคนที่กำลังดัง เธอก็บอกหลินหวันว่า เธอจะคู่กับคนคนนี้ แล้วตราบใดที่เธอยังอยู่ หลินหวันไม่มีทางดังแน่นอน ระหว่างนั้นหลินเฉินนางเอกของเรื่อง ที่เห็นพี่สาวถูกรังแก เธอก็แอบถ่ายคลิปไว้ แล้วเดินไปขู่หลิวเหยียนว่า เอาซองมา ถ้าเธอไม่ให้ ฉันจะลงคลิปที่ถ่ายวันนี้ เพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเธอมีสองหน้า หลิวเหยียนที่กลัวก็ยอมให้แต่โดยดี ต่อมาพนักงานก็เอาชุดมาให้หลินวันถ่ายโปสเตอร์ หลิวเหยียนที่เห็นก็สั่งหลินวันว่า ห้ามใส่ชุดแดงนะ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็แก้แค้นแทนพี่สาวสักหน่อย โดยการใส่ชุดสีแดงไปถ่ายโปสเตอร์แทนพี่สาวเลย แถมเธอยังดูสวยเด่น จนช่างภาพให้เธอนั่งบนเก้าอี้ด้วย สมน้ำหน้ายี่หลิวเหยียนจริงๆถึงแต่งยังไงก็ไม่สวยเท่านางเอกหรอกนะ ทางด้านหลินวันขณะที่เธอกำลังโทรหาใครคนหนึ่งอยู่ จู่ๆก็มีคนผลักเธอจนตกบันได นางเอกที่ได้ข่าวก็รีบมาดูพี่เลย แต่ผู้จัดการบอกว่า ตอนนี้จะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าหลินวันตกบันได หากทุกคนรู้จะต้องมีการเปลี่ยนตัวหลินวันออกจากรายการแน่ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของหลินวันแล้ว ถ้าพลาดไปคราวนี้ หลินวันต้องจ่ายค่าเสียหายก้อนโตแน่ เธอช่วยมาเป็นหลินวันก่อนละกัน เพราะรายการนี้ถ่ายแค่เดือนเดียว ระหว่างนั้นทีมงานก็มาแจ้งนางเอกว่าไม่มีซีนต้องถ่ายแล้วนะ เพราะว่าเธอไม่มีคู่ นางเอกถาม ขอแค่ฉันมีคู่ก็จะถ่ายต่อได้ใช่ไหม ทีมงานบอกใช่ นางเอกจึงรีบมาขอร้องประธานลูกพระเอกของเรื่อง ให้ช่วยเธอหน่อยนะ เป็นแฟนกันแค่3วันเอง ถ้าเขายอมช่วย เธอจ่ายให้เลย 100,000 บาทตามสัญญา พร้อมกับขำเบาๆ แต่พอพระเอกหันมา นางเอกถึงกับหยุดขำแทบไม่ทันเลย เพราะเขาคือคนที่เธอแอบชอบตอนเรียน แถมเธอยังเคยไปสารภาพรักกับเขา จนเขาต้องย้ายโรงเรียนอีกด้วย เธอจึงรีบเดินหนีออกมาเลย พอถึงเวลาถ่ายทำ ผู้กำกับก็บีบให้นางเอกทำหน้าเศร้าออกกล้องหน่อย ว่าไม่มีคู่เดท นางเอกก็ทำหน้าเศร้า แล้วพูดว่าไม่มีใครเลือกฉันเลย ฉันไปก็ได้ จู่ๆพระเอกก็เดินมา แล้วบอกว่าผมเลือก พร้อมกับกอดนางเอกอย่างหวาน ทำให้หลิวเหยียนที่เห็นไม่พอใจมาก ที่นางเอกยังอยู่ในรายการ ในคืนนั้นระหว่างที่ตั้งแคมป์กัน หลิวเหยียนก็พยายามโชว์หวานคู่ของตัวเอง เพื่อเรียกกระแสคู่จิ้น นางเอกที่ไม่ยอมก็โชว์หวานมั่ง แต่พอเธอเห็นหลิวเหยียนจุ๊บ เธอก็บอกพระเอกว่าแพ้แล้ว พระเอกถามอยากชนะไหม จากนั้นเขาก็จับเธอมาจูบปากเลย แล้วบอกเธอว่าหลิวเหยียนไม่พอใจคุณแล้ว จูบเมื่อกี้10,000นะ คุ้มไหมล่ะ นางเอกก็จะด่าเขา แต่ผู้จัดการได้ห้ามไว้ ต่อมาพอกลับมาที่ห้องแต่งตัว หลิวเหยียนกับผู้จัดการก็ได้จัดฉากทำกำไลหาย แล้วจะโบยว่านางเอกเอาไป แต่นางเอกเธอรู้ทัน เธอรีบหยิบกำไลออกจากกระเป๋าแล้วโยนกับพื้นเลย พร้อมก็บอกว่าวิธีใส่ร้ายป้ายสีแบบนี้มันต่ำไปหน่อยไหม เราแจ้งความเลยดีกว่า หลิวเหยียนบอกไม่ต้อง ต่อให้เธอไม่ได้เอาไป แต่เมื่อกี้เธอโยนจนกำไลฉันหัก เธอต้องรับผิดชอบนะ นางเอกถามเธอต้องการอะไร หลิวเหยียนบอกฉันอยากให้เธอออกไปจากรายการ ระหว่างนั้นพระเอกก็เดินเข้ามา แล้วบอกว่าควรชดใช้ตามราคาสิถึงจะถูก หลิวเหยียนก็เรียกไป70,000 จังหวะที่เธอจะกลับ เธอก็เดินชนจนแก้วกาแฟหก พระเอกบอกเสื้อผมเลอะแล้ว อีกอย่างต้องส่งไปซักที่ปารีส รวมๆแล้วประมาณ120,000 ฉะนั้นคุณต้องจ่ายอีก50,000หลิวเหยียนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจหนักมาก ต่อมาพระเอกก็บอกให้นางเอกเซ็นสัญญา ที่เธอเอาไปคราวที่แล้วซะ เพราะทั้งสองฝ่ายจะได้ปฏิบัติตามสัญญา คืนนั้นผู้จัดการก็พูดกับนางเอกว่า ดีนะที่ไม่มีใครสงสัย ว่าเธอไม่ใช่หลินวัน ซึ่งนางเอกเธอดันไปกดส่งข้อความเสียงไปให้พระเอกพอดี แถมโทรศัพท์เธอยังแบตหมดอีก จะลบข้อความก็ลบไม่ได้ เธอจึงบุกไปหาพระเอกที่ห้อง เพื่อขอยืมโทรศัพท์หน่อย พอเธอเห็นโทรศัพท์เธอก็รีบวิ่งเข้าไปหยิบ แต่พระเอกก็แย่งเธอมา แล้วแย่งกันอีท่าไหนไม่รู้นะคะ ถึงล้มทับกันซะได้ จังหวะนั้นน้องพระเอกก็เข้าห้องมาพอดี นางเอกจึงรีบแอบใต้ผ้าห่มพอน้องพระเอกออกไป นางเอกจึงรีบลุกไปหยิบโทรศัพท์ใต้เตียงเลย แต่น้องพระเอกก็กลับมาอีกรอบ เขาจึงถามพระเอกว่าอยู่ด้วยกันหรอ พระเอกบอกเธอมายืมโทรศัพท์น่ะ วันต่อมามีคนมาบอกผู้จัดการว่าเงินรักษาลินวันหมดแล้วนะ นางเอกเลยบอกให้เอาบัตรเธอไปใช้ก่อน ผู้จัดการบอกยังไงบัตรนี้ก็ใช้ได้อีกไม่นาน เอาเป็นว่าพวกเราทำงานตรงนี้ให้ดีกันก่อนดีกว่า อย่างน้อยก็จะได้เงินก้อน ต่อมานางเอกก็มาถ่ายโฆษณาน้ำมะพร้าวกับหลิวเหยียน ซึ่งพอเธอกินปุ๊บ เธอก็แทบอยากจะอ้วกเลย แถมยังบ่นกับหลิวเหยียนด้วย ว่าน้ำอะไรรสชาติแย่มาก พอถ่ายต่อหลิวเหยียนก็เอาคลิปเสียงที่นางเอกพูดว่าน้ำไม่อร่อย เปิดให้คนในกองถ่ายฟัง ทำให้เจ้าของแบรนด์ที่ได้ยินไม่พอใจมาก เรียกนางเอกมาต่อว่า และสั่งให้เธอออกจากรายการไปซะ นางเอกบอกฉันไม่ออก แต่ฉันขอโทษคุณจริงๆที่พูดไม่ดี เจ้าของแบรนด์บอกไม่รู้แหละ ถ้าเธอไม่ออกก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปแถลงในเน็ต จังหวะนั้นพระเอกก็เข้ามาบอกว่า ถ้าแถลงข่าวออกไป ชาวเน็ตก็รู้หมดนะสิว่าสินค้าของคุณรสชาติห่วย แถมเขายังพูดจาว่าเจ้าของแบรนด์แบบไม่แคร์ด้วย นางเอกบอกขอบคุณคุณมากนะที่มาช่วยฉันน่ะ พระเอกบอกไม่เป็นไร ที่ผมช่วยคุณ เพราะผมกลัวว่าจะไม่ได้เงินน่ะ ระหว่างนั้นหลิวเหยียนก็เรียกนางเอกไปบอกว่า เดี๋ยวพอถึงตอนถ่ายให้เธอเลือกคู่ของเขานะ ส่วนเขาจะเลือกพระเอกเอง นางเอกบอกไม่เอาว่า แต่พอหลิวเหยียนเสนอเงิน1 ล้าน เธอก็รีบตกลงทันที พอรายการเริ่ม พระเอกก็มั่นใจมากว่านางเอกต้องเลือกเขาแน่ แต่พอเขาออกมา นางเอกกลับเลือกคนอื่นไปซะแล้ว พระเอกที่งอนเขาจึงจะถอนตัวออกจากรายการ ทางด้านนางเอกผู้จัดการก็ถามเธอว่าบ้าหรือเปล่า ทำไมถึงปล่อยให้หลิวเหยียนคู่กับพระเอก นางเอกบอกหลิวเหยียนให้เงินฉันตั้ง1 ล้านเลยนะ ผู้จัดการบอกดีๆ เราเซ็นสัญญากับพระเอก300,000ถือว่าเราได้กำไร700,000นอๆทางด้านพระเอกน้องชายก็ถามเขาว่า คนที่พี่ชอบคือเด็กผู้หญิงตอนม.ปลายนี่ แล้วทำไมพี่ถึงต้องงอนนางเอกด้วย แล้วภาพก็ย้อนไปตอนก่อน นางเอกที่คิดว่าพระเอกไม่ชอบเธอ เธอเลยโยนจดหมายสารภาพรักทิ้ง แล้ววิ่งไปจูบเขา ต่อมาพระเอกที่อยากรู้ว่าในจดหมายเธอเขียนว่าอะไร เขาก็เดินลงไปดู แต่ก็อ่านไม่ออกแล้ว เพราะจดหมายมันตกน้ำจนตัวหนังสือเลือนลางไปหมด แถมเขายังเห็นนางเอกทำแบบนี้กับผู้ชายคนอื่นไปทั่ว เขาก็คิดว่าเธอคงไม่ได้คิดอะไรกับเขาหรอกมั้ง ภาพตัดมาที่ปัจจุบัน พระเอกที่อยากคู่กับนางเอก เขาก็จ้างน้องเขาด้วยเงิน ให้หลอกรายการว่าขาหักไปไม่ได้แล้ว รายการจึงมาแจ้งนางเอกว่า วันนี้จะเป็นกิจกรรมทำเค้กกัน3คน ให้นางเอกมีปฏิสัมพันธ์กับพระเอกเยอะๆหน่อยนะ จะได้เรียกเรตติ้งรายการ นางเอกก็คิดในใจ ฉันจะทำได้ไงล่ะเนี่ย ก่อนถ่ายทำจือเหยียนเพื่อนเก่าของนางเอกก็ปรากฏตัวพอดี นางเอกจึงดึงเขาเข้ามาถ่ายรายการด้วย จากนั้นทั้งสองคู่ก็เริ่มทำเค้กเลย ซึ่งเค้กคู่ของพระเอกมีส่วนผสมของช็อกโกแลตยายหลิวเหยียนก็จะให้นางเอกชิมให้ได้เลย พระเอกที่รู้ว่านางเอกแพ้ช็อกโกแลต เขาจึงใช้ปากของเขาไปรับเค้กแทน ทำให้นางเอกตกใจมาก เขาทำอะไรของเขาเนี่ย พระเอกบอกงั้นผมคืนคุณก็ได้ แล้วเขาก็จูบเธออีกรอบ นางเอกบอกใครให้คุณคืนฉัน แล้วทั้งคู่ก็จูบกันไปจูบกันมาอยู่อย่างนั้น ไม่จบไม่สิ้น จนคนดูรายการฟินไปตามๆกัน แล้วคิดว่าคู่นี้ต้องชอบกันจริงๆแน่ในคืนนั้นผู้จัดการที่มาเยี่ยมหลินวัน จู่ๆเขาก็เจอชายคนหนึ่งอยู่ในห้อง พอเขาถามชายคนนั้นก็รีบเดินออกไปเลย ผู้จัดการจึงรีบโทรไปบอกนางเอก พอนางเอกรู้ข่าวเธอก็รีบมาที่โรงพยาบาล แถมเธอยังเห็นถุงมือสีดำอยู่ที่ถังขยะด้วย มันทำให้เธอนึกถึงตอนม.ปลาย ที่เธอเคยโดนชายชุดดำทำร้าย ระหว่างนั้นนางเอกก็ได้ยินเสียงคนเดินมาทำให้เธอกลัวมาก เธอจึงใช้ไม้ตีเพื่อป้องกันตัว แต่ชายคนนั้นกลับเป็นพระเอกนางเอกจึงพาเขามาทำแผล ระหว่างนั้นจือเหยียนก็มาบอกนางเอกว่า คนคนนั้นไม่ใช่คนของโรงพยาบาล แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาโผล่มาได้ยังไง ตอนนี้ผู้จัดการย้ายหลินวันไปอยู่ห้องพิเศษแล้ว จากนั้นนางเอกก็ขอตัวกลับกับจือเหยียนก่อน แต่พระเอกก็แกล้งโทรคุยกับน้องว่าไม่มีรถกลับ นางเอกเลยให้เขากลับกับเธอ ระหว่างที่รอนางเอกไปเอารถ จือเหยียนก็ถามพระเอกว่า นายรู้ใช่ไหมว่าเธอเป็นใคร พระเอกบอกใช่ จือเหยียนบอกสายไปแล้วตลอด6ปีนี้นายหายไปแบบไร้ร่องรอย เป็นฉันที่คอยอยู่เคียงข้างเธอตลอด รู้จักความเป็นอยู่ของเธอ รู้ว่าเธอชอบอะไร แต่นายเป็นแค่เพื่อนสมัยม.ปลายคนหนึ่งของเธอเท่านั้น พระเอกบอกแต่นายก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกับเธอสักหน่อย จือเหยียนบอกใช่ แต่ทั้งที่นายรู้ว่าเธอเป็นใคร ทำไมนายถึงไม่บอกเธอล่ะหรือว่านายกลัวคำตอบของเธอพระเอกก็ถามเขาว่าจดหมายที่นางเอกเขียนให้ตอนนั้นในนั้นเขียนว่าอะไรหรอซึ่งนางเอกเธอให้กระดาษเปล่าจือเหยียนนะคะแต่จือเหยียนบอกพระเอกว่าไม่บอกหรอกวันต่อมาขณะที่นางเอกกำลังถ่ายรายการกับพระเอกอยู่นั้นหลิวเหยียนที่สงสัยว่านางเอกน่าจะเป็นหลินเฉินที่ปลอมตัวเป็นหลินวันเธอจึงให้ผู้จัดการของเธอแอบเอาช็อกโกแลตใส่ลงไปในน้ำผลไม้พอเธอรู้ว่านางเอกแพ้พอนางเอกกินปุ๊บแล้วเห็นตัวเองเริ่มมีผื่นเธอก็รีบไปเข้าห้องน้ำแล้วบอกให้ผู้จัดการช่วยโปะแป้งปิดรอยแดงให้หน่อยระหว่างนั้นหลิวเหยียนก็เข้ามาพร้อมกับผู้จัดการที่ถือโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเขาบอกนางเอกว่าให้กินช็อกโกแลตให้ดูหน่อยเขาจะได้เชื่อว่าเธอเป็นหลินวันตัวจริงนางเอกบอกได้ถ้าฉันกินแล้วไม่เป็นอะไรต่อไปเธอเจอหน้าฉันก็หลบๆหน่อยนะแล้วห้ามวางแผนอะไรชั่วๆอีกหลิวเหยียนบอกได้จากนั้นนางเอกก็กินเลยแล้วบอกเธอว่าอย่าลืมที่พูดล่ะหลิวเหยียนบอกเป็นไปไม่ได้เธอจะไม่แพ้ได้ยังไงนางเอกก็พยายามเดินหนีเพราะเธอจะไม่ไหวแล้วจนพระเอกมากอดเธอไว้หลิวเหยียนที่เห็นก็รีบเดินหนีไปเลยจากนั้นพระเอกก็พาเธอมาส่งโรงพยาบาลต่อมาได้มีคนโทรมาบอกผู้จัดการว่าคืนนี้เขานัดนางเอกกินข้าวนะพอดีอยากจะดูตัวว่าเธอจะสามารถมาร่วมเล่นซีรีส์ออนไลน์ได้ไหมผู้จัดการที่ได้ยินก็ดีใจมากคืนนั้นเขาจึงจับนางเอกเปลี่ยนลุคเป็นสาวแซ่บเลยพอนางเอกมาถึงห้องอาหารเธอก็พบว่าวันนี้หลิวเหยียนก็มาชิงบทนางรองเหมือนกันกับเธอเลยต่อมาพอคุณหลิวมาถึงเขาก็สั่งให้ลูกน้องเก็บโทรศัพท์ของทุกคนก่อนเลยแล้วเขาก็ชวนดื่มก่อนคุยงานนางเอกที่เห็นว่ามันไม่น่าจะใช่การคุยงานปกตินะแถมคุณหลิวยังแตะอ่างหลิวเหยียนอีกเธอจึงสาดเหล้าใส่หน้าคุณหลิวและส่งซิกให้หลิวเหยียนหนีไปคุณหลิวที่ไม่พอใจก็จะขืนใจนางเอกแต่ดีนะที่พระเอกมาช่วยเธอไว้ได้ทันเพราะหลิวเหยียนไปตามเขาให้มาช่วยนางเอกพระเอกก็เรียกเธอว่าหลินเฉินนางเอกถามนายรู้ได้ยังไงว่าฉันคือหลินเฉินพระเอกบอกฉันรู้ตั้งแต่วันแรกที่เธอเข้ามาขอร้องให้ฉันช่วยไปเป็นคู่เธอแล้วล่ะจากนั้นนางเอกก็หมดสติไปพระเอกจึงรีบพาเธอไปส่งที่ห้องวันต่อมาหลิวเหยียนก็บุกมาหานางเอกถึงห้องเธอได้เอากระดาษแผ่นหนึ่งให้นางเอกที่ในนั้นเขียนคำว่าขอบคุณไว้พร้อมกับบอกว่าเรื่องในอดีตเราเจ้ากันฉันจะไม่ลอบกัดลับหลังเธออีกแล้วแต่ฉันยังเกลียดเธอเหมือนเดิมถ้าเธอทำให้ฉันจับจุดอ่อนได้ฉันยังจะเหยียบเธอไว้ใต้เท้าฉันตลอดไปนางเอกบอกสมแล้วที่เป็นเธอต่อมาขณะที่นางเอกแต่งหน้าจะถ่ายรายการภรรยาคุณหลิวก็เข้ามาตบเธอนางเอกก็ไม่ยอมสิคะตบมาตบกลับไม่โกงซึ่งภรรยาคุณหลิวอ้างว่านางเอกไปเป็นเมียน้อยคุณหลิวแถมเขายังมีรูปภาพมายืนยันด้วยนางเอกบอกสามีคุณนั่นแหละหลอกพวกฉันไปกินข้าวแล้วมาแตะอ่างถ้าไม่เชื่อถามหลิวเหยียนได้เลยแต่วันนี้หลิวเหยียนเธอไม่มาเยนี่นี่รู้ดีจัดด่าความผิดทั้งหมดเลยอยู่ที่นางเอกคนเดียวระหว่างนั้นผู้จัดการก็บอกนางเอกว่าให้ออกไปก่อนอย่าเถียงเดี๋ยวเรื่องจะบานปลายภรรยาคุณหลิวก็บอกว่า นางเอกไปไม่ได้ ถ้าวันนี้ยังไม่มีคนมายืนยันว่าเธอไม่ใช่เมียน้อย เธอก็ออกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น พระเอกบอกผมยืนยัน เพราะเมื่อวานผมอยู่ในเหตุการณ์ และนางเอกก็เป็นแฟนผมด้วย พร้อมกับจูบเธอต่อหน้านักข่าวมากมาย ทำให้พวกแฟนคลับที่เห็นรูปจูบฟินไปตามๆกัน ส่วนทางด้านภรรยาคุณหลิวก็หน้าแตกไปสิคะ ที่เรื่องที่ตัวเองมาพูดไม่เป็นความจริง ทางด้านจือเหยียน เขาที่เห็นรูปที่ทั้งคู่จูบกัน ก็รีบมาถามนางเอกเลยว่ามันคืออะไร นางเอกบอกเป็นแค่การแสดงน่ะ ระหว่างนั้นพระเอกก็มาเหมือนกัน จังหวะที่ทั้ง3คนนั่งคุยกันเรื่องข่าวอยู่นั้น จู่ๆเสียงท้องนางเอกก็ร้องดังมาก พระเอกเลยชวนทุกคนไปกินข้าวด้วยกันข้างนอก พอลงมาข้างล่างตึก พระเอกก็หันไปเห็นคนใส่ชุดดำยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่หลังต้นไม้ เขาเลยบอกให้จือเหยียนพานางเอกไปอยู่บนห้องก่อน จากนั้นพระเอกก็รีบตามชายคนนั้นไป ระหว่างทางก็มีคนโทรมาถามพระเอกว่า นายคงจำฉันได้สินะ แล้วภาพก็ย้อนไปตอนก่อน ขณะที่พระเอกกำลังเดินกลับบ้าน เขาก็ไปเจอสมุดนางเอกตกอยู่ เขาจึงคิดว่าเธอต้องเกิดอันตรายแน่ จึงรีบวิ่งไปดู แล้วเขาก็เห็นชายชุดดำกำลังทำร้ายเธอ เขาจึงเข้าไปช่วยเธอเลย จนเขาได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส สุดท้ายชายชุดดำก็ถูกตำรวจจับไป เพราะพระเอกเขาได้แจ้งความไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ภาพตัดมาที่ปัจจุบัน ชายชุดดำก็เดินมาตรงหน้าพระเอก แล้วบอกว่าแกรู้ไหม5 ปีมานี้ ฉันอยู่ในคุกใช้ชีวิตยังไง ถ้าไม่ใช่เพราะแกขวางฉัน ฉันก็ไม่มีชีวิตแบบนี้หรอก แกทำให้ฉันนิ้วขาด พอฉันออกมาจากคุกแม่ก็ตุย เมียก็หนี ลูกชายก็คิดสั้น ฉันสูญเสียทั้งฐานะและชื่อเสียง โลกใบนี้ไม่มีที่สำหรับฉันอีกต่อไปแล้ว พระเอกบอกปีนั้นตอนแกทำผิด แกควรคำนึงถึงผลลัพธ์ที่ตามมาสิ ชายชุดดำก็ดูเหมือนจะไม่ฟังที่พระเอกพูด เขาเล่าว่าพอเขาออกมาจากคุก แล้วเห็นหลินวันที่ทีวี เขาก็คิดว่าหลินวันคือนางเอก เลยจะลอบทำร้ายเธอเพื่อแก้แค้น แต่ต่อมาเขาพบว่าเขาทำผิดคน พระเอกบอกฉันไม่ยอมให้แกทำอะไรนางเอกหรอก ชายชุดดำบอกฉันไม่ทำร้ายหรอก แต่ฉันจะทำให้พวกแกสูญเสียทั้งฐานะและชื่อเสียง ในคืนนั้นพระเอกที่เป็นห่วงนางเอก เขาก็ขอนอนกับเธอด้วย1คืน นางเอกบอกนอนไม่ได้ ฉันมีห้องนอนห้องเดียวเอง พระเอกเอาเรื่องนี้มาอ้าง นางเอกนี่ถึงกับขำเลย ถ้าคุณจะนอนเชิญนอนตามสบายจ้า ตกดึกคืนนั้นนางเอกที่ได้ยินเสียงฟ้าร้อง เธอก็นอนไม่หลับ เธอเลยมานั่งจ้องหน้าพระเอก แล้วพูดว่าทำไม6 ปีมานี้ฉันไม่เคยได้ข่าวคราวนายเลย ซึ่งหลังจากที่พระเอกโดนซ้อมในวันที่ช่วยนางเอก หมอได้บอกแม่ว่าหลังผ่าตัดเสร็จต้องส่งพระเอกไปอบรมฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างเป็นระบบที่อเมริกานะ ไม่งั้นอาจจะรักษาไม่หาย แม่ที่เป็นห่วงลูกก็ต้องทำ วันต่อมานางเอกเธอมีถ่ายรายการกับพระเอก หลังจากที่ทั้งคู่ประกาศว่าคบกัน ผู้กำกับก็บีบให้หลิวเหยียนทำตัวให้เหมือนเพื่อนรักนางเอกหน่อย หลิวเหยียนก็เล่นสุดความสามารถเหมือนกันนะคะ แถมเธอยังประกาศด้วยว่าเธอกับหลิวโม่ก็คบกันเหมือนกัน เพื่อเรียกเรตติ้งคู่เธอ ด้วยความที่หลิวโม่ชอบหลิวเหยียนอยู่แล้ว เขาก็เล่นตามน้ำไป จากนั้นทั้งสองคู่ก็มาโชว์หวานคีบตุ๊กตากัน หลิวโม่ก็คีบให้หลิวเหยียนเยอะมาก แต่พระเอกคีบไม่ได้ย่ะเขาจึงใช้เงินแก้ปัญหา ซื้อตุ๊กตาที่มีทุกตู้ให้นางเอกเลยทำให้หลิวเหยียนไม่พอใจมาก ต่อมามีคนส่งข้อความมาบอกหลิวเหยียนว่าโรงพยาบาลเจียงเป่ย VIP 1008 มีเรื่องที่คุณต้องรู้ วันต่อมาพระเอกก็มาส่งนางเอกที่โรงพยาบาล ระหว่างนั้นเขาที่เห็นหลิวเหยียนมาที่นี่เหมือนกัน เขาจึงรีบไปบอกนางเอกว่าหลิวเหยียนมา พอหลิวเหยียนมาถึงห้อง เขาก็ถามนางเอกว่ามาทำอะไรที่โรงพยาบาลน่ะ นางเอกบอกฉันก็มาฉีดหน้าไง หลิวเหยียนที่เห็นแบบนั้นก็ขอตัวกลับก่อน ต่อมานางเอกเธอบอกทุกคนว่าคนที่นอนอยู่คือหลินเฉินน้องเธอ แต่จังหวะนั้นพยาบาลได้มาแจ้งว่าหมดเวลาเยี่ยมหลินวันแล้ว พระเอกถามถ้าที่นอนอยู่คือหลินวัน แล้วคุณเป็นใครย่ะ ผมจำได้ว่าผมมีเพื่อนม.ปลายคนนึง ชื่อว่าหลินเฉิน หน้าตาเหมือนคุณเลย นางเอกก็แกล้งทำเป็นดีใจที่ได้เจอเพื่อนเก่า หลายวันต่อมา วันนี้เป็นงานแฟนมิทติ้งของรายการแฟนกัน3วัน นางเอกก็ทักทายทุกคนว่า ฉันคือหลินวันนะแต่หลิวเหยียนบอกเดี๋ยวก่อน เธอคือหลินวันหรอ เพราะก่อนหน้านี้หลิวเหยียนได้ให้ผู้จัดการของเธอไปตรวจสอบห้อง VIP 1008 อีกครั้ง ว่าคนในห้องคือใคร แล้วสรุปว่าคนในห้องก็คือหลินวัน ผู้จัดการเลยวิดีโอคอลมาให้หลิวเหยียนดู นางเอกถามถ้าฉันไม่ใช่หลินวันแล้วจะเป็นใคร หลิวเหยียนบอกทุกท่านไม่รู้ใช่ไหม ว่าหลินวันมีน้องสาวฝาแฝดวันที่ถ่ายรายการวันแรก ทีมเธอแจ้งว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งหกล้มเข้าโรงพยาบาล ฉันเดาว่าคนคนนั้นคือหลินวัน แต่เพื่อให้รายการถ่ายทำต่อไปได้ พวกเขาเลยใช้น้องสาวปลอมตัวมาเป็นพี่ เพื่อหลอกลวงทุกคน จากนั้นหลิวเหยียนก็เปิดคลิปที่หลินวันนอนเป็นผัก ให้ทุกคนได้ดูกัน นางเอกบอกนี่เป็นแค่การพิสูจน์ว่าฉันมีแฟนแต่ไม่ได้บอกสักหน่อย ว่าคนที่นอนคือหลินวัน หลิวเหยียนบอกงั้นเธอก็วิดีโอคอลหาหลินเฉินน้องเธอสิ ฉันจะดูว่ามีคนรับไหม ซึ่งก่อนหน้านี้พระเอกกับนางเอกเขาได้วางแผนไว้แล้วนะคะ พอนางเอกโทรปุ๊บ จือเหยียนก็คอยเปิดคลิปที่นางเอกใส่ชุดโรงพยาบาลแล้วอัดไว้เมื่อคืน ทำให้หลิวเหยียนที่เห็นรับไม่ได้ มันไม่จริงอ่ะ แต่เธอก็ยังมีแผนต่อไป คือเอาสัญญาการเป็นแฟนที่พระเอกทำร่วมกับนางเอก ตอนทำรายการออกมาแฉ ทำให้แฟนคลับไม่พอใจมาก พระเอกบอกผมยอมรับผิด เดิมทีรายการนี้คือการแกล้งเป็นคู่รัก พวกเราแค่เซ็นสัญญารับรองสิทธิ์และผลประโยชน์ของกันและกัน แต่ตอนหลังพบว่าสัญญาไม่สามารถควบคุมความรู้สึกจริงๆของพวกเราได้ จากนั้นเขาก็ถามนางเอกว่า คุณเต็มใจจะเป็นคุณนายลู่ไหม นางเอกบอกเต็มใจค่ะ หลิวเหยียนถามพวกคุณเห็นแฟนคลับเป็นคนโง่หรอคุณไม่มีหลักฐานเลยด้วยซ้ำ พระเอกก็โชว์แหวนที่นิ้วนางเอกให้ทุกคนดู หลิวเหยียนบอกใครจะเชื่อก็แค่แหวนเอง พระเอกบอกนักธุรกิจต่างให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ ผมคงไม่เอาแหวนมูลค่า 900,000 ดอลลาร์มาล้อเล่นหรอกนะ นางเอกที่ได้ยินก็ถึงกับอ้าปากค้างเลย 900,000 ดอลลาร์หรอ ส่วนหลิวเหยียนที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็หน้าแตกแบบหมอไม่รับเย็บเลยแถมหลังจากจบงานผู้จัดการยังโดนกองถ่ายเรียกไปประชุมอีกทำให้หลิวเหยียนเครียดมากเธอจะโดนออกจากรายการหรือเปล่าเนี่ยต่อมาชายชุดดำก็มาหาหลิวเหยียนถึงห้องเขาบอกเธอว่างานแค่นี้ยังทำพลาดอีกนะเขาจำได้ว่าเธอมีไฝตรงหน้าอกนี่ซึ่งหลิวเหยียนก็คือคนที่ชายชุดดำข่มขืนและถ่ายรูปไปแบล็กเมลแต่เขาทำไม่สำเร็จเพราะนางเอกมาช่วยสกอนชายชุดดำบอกเวลาแค่6 ปีเธอจำฉันไม่ได้แล้วหรอหลิวเหยียนที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็กลัวมากชายชุดดำบอกวางใจเธอเราเป็นพวกเดียวกันฉันไม่เอารูปเธอไปปล่อยหรอกแต่เธอต้องช่วยฉันแก้แค้นพระเอกกับนางเอกนะ และก็อีกอย่างฉันจะบอกให้นะคนที่ช่วยเธอในวันนั้นคือนางเอกทำให้หลิวเหยียนที่ได้ยินแบบนั้นเสียใจมากทางด้านพระเอกเขาถามน้องว่าทีมงานใกล้ตัวนาย3 เดือนนี้มีคนเข้ามาใหม่บ้างไหมฉันสงสัยว่าเขาน่าจะเป็นคนถ่ายสัญญาออกไปเผยแพร่น้องบอกมีชื่อจางผิงเป็นคนขับรถผมเองซึ่งจางผิงก็คือชายชุดดำนะคะพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบขับรถไปดูนางเอกที่บ้านเลยเพราะนางเอกเธอมากับจางผิงแต่พอเขาเห็นว่าเธอถึงบ้านโดยปลอดภัยเขาจึงรีบเข้าไปกอดเธอด้วยความเป็นห่วงเลยต่อมาพระเอกเขามาถามหลิวเหยียนว่ารู้ไหมว่าจางผิงอยู่ไหนย่ะหลิวเหยียนถามคุณรู้อดีตของฉันหรอพระเอกบอกผมขอเตือนให้คุณอยู่ห่างจากเขาจะดีที่สุดถ้ามีข่าวคราวอะไรของเขาคุณมาหาผมได้เลยหลิวเหยียนถามแล้วนางเอกสบายดีไหมพระเอกบอกสบายดีแต่หลังจากนี้คุณจะไม่สามารถเข้าใกล้เธอได้อีกวันต่อมาหลังจากที่พระเอกกินข้าวกับนางเอกเสร็จเขาก็จะสารภาพรักกับเธอแต่จังหวะนั้นผู้จัดการกับน้องชายก็มาบอกทั้งคู่ว่าอย่าบอกแล้วรีบลากทั้งคู่ออกไปเลยพระเอกที่ไม่สนใจก็ผลักให้น้องชายล้มแล้วเขาก็จับนางเอกมาจูบเลยนางเอกถามนี่เป็นการบอกรักครั้งแรกของนายหรือเปล่าพระเอกบอกไม่ใช่ซึ่งความหมายของเขาคือก่อนหน้านั้นเขาเคยเขียนจดหมายสารภาพรักกับเธอไปแล้วแต่เขาไม่กล้าให้เธอแต่นางเอกที่ไม่รู้เธอก็คิดว่าพระเอกเคยทำแบบนี้กับคนอื่นมาแล้วด้วยความโกรธเธอจึงต่อยตาเขาไปทีวันต่อมาหลิวเหยียนเธอส่งข้อความมาบอกพระเอกว่าเธอมีข่าวของจางผิงพระเอกที่อยากรู้จึงรีบไปแต่นี่เป็นแผนของจางผิงนะคะเขาให้หลิวเหยียนล่อพระเอกออกมาจากนั้นเขาก็ฉีดยากล่อมประสาทให้พระเอกแล้วบอกให้พระเอกเลือกว่าจะยอมเป็นข่าวกับหลิวเหยียนหรือจะปล่อยให้นางเอกตุยในห้องเย็นของมหาลัยพระเอกก็ไม่เลือกสักอย่างเขารีบทำร้ายตัวเองให้ร่างกายเขาเจ็บเพื่อที่เขาจะได้มีสติขับรถไปช่วยนางเอกและในที่สุดพระเอกก็สามารถช่วยนางเอกได้สำเร็จจากนั้นเขาก็ไปจัดการคนร้ายที่หลอกนางเอกไปที่ห้องเย็นพร้อมกับบอกให้คนร้ายสารภาพกับตำรวจเลยว่าจางผิงเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเพราะถ้าเขาไม่สารภาพจางผิงก็จะลอยนวลส่วนเขาก็ต้องรับผิดอยู่คนเดียว หลังจากเรื่องทุกอย่างจบ พระเอกก็รีบพานางเอกมาที่งานหมั้นของพวกเขาเลย เพราะนักข่าวมารอนานแล้ว แต่งานหมั้นยังไม่ทันจะเริ่ม นักข่าวก็ได้รูปภาพที่พระเอกไปหาหลิวเหยียนที่ห้อง เขาจึงถามพระเอกว่าทำไมต้องไปหาหลิวเหยียนด้วย พระเอกก็ไม่ตอบ นักข่าวจึงมาถามหลิวเหยียนแทน แต่พอมาถึงหลิวเหยียนก็ตุยไปซะแล้ว ซึ่งจางผิงเขาจัดฉากทำเหมือนว่าพอพระเอกไปหาหลิวเหยียนก็คิดสั้นจบชีวิตตัวเอง ทุกคนจึงคิดว่าเรื่องทั้งหมดพระเอกเป็นคนทำ แถมยังปลักปลำด้วย ว่าพระเอกเป็นคนที่ข่มขืนหลิวเหยียนมา6 ปีก่อน นางเอกที่ได้ยินก็บอกว่าไม่ใช่ ตอนนั้นฉันอยู่ในเหตุการณ์ ฉันไม่ใช่หลินวัน แต่คือหลินเฉิน ตอนนั้นพระเอกไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์กับฉัน จู่ๆภาพพระเอกก็เปิดมาที่จอโปรเจคเตอร์ พระเอกบอกผมอยู่ในเหตุการณ์จริง ถึงผมจะอยู่ในเหตุการณ์นั้น แต่ผมก็เป็นคนโทรไปแจ้งความ ผมไม่ใช่อาชญากรแน่นอน ผมมีหลักฐานตรวจสอบนะ จากนั้นพระเอกก็รีบเดินไปบอกนางเอกให้หนีไปซะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขา ต่อมาพระเอกก็ถูกเรียกประชุม ซึ่งข่าวของเขาครั้งนี้ทำให้บริษัทได้รับความเสียหายหนักมาก พระเอกเลยรับผิดชอบ ด้วยการลาออกจากการเป็นประธาน แล้วให้น้องชายเขาขึ้นเป็นประธานแทน วันต่อมาวันนี้เป็นวันเกิดของพระเอก นางเอกเลยพาเขามาเดทด้วยกัน แต่พอทุกคนเจอพระเอกและนางเอก พวกเขาก็ต่างแกล้งทั้งสอง เช่นทำอาหารไม่อร่อยให้กิน เพราะตอนนี้พระเอกถูกคนด่าในโซเชียลเยอะมาก นางเอกจึงรีบพาพระเอกออกมาจากร้าน แล้วมาซื้อมันเผาข้างทาง กินฉลองวันเกิดด้วยกันอย่างมีความสุข ต่อมาเมื่อทั้งคู่กลับมาที่บ้าน ก็พบกล่องพัสดุกล่องหนึ่งที่หลิวเหยียนส่งมาให้ ซึ่งในนั้นมันมีแฟลชไดรฟ์พอนางเอกเปิดดูก็พบว่ามันเป็นคลิปที่หลิวเหยียนอัดไว้ เขาขอบคุณเธอและพระเอกมากที่ช่วยชีวิตเขาไว้ตอนนั้น ตอนนี้เขาจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศสักพัก นางเอกบอกเราต้องรีบเอาหลักฐานนี้ไปให้ตำรวจ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ พระเอกบอกเดี๋ยวเขาไปเอารถก่อน พอรถพระเอกมาถึง นางเอกก็รีบขึ้นไปเลย ซึ่งคนที่ขับคือจางผิงพอพระเอกถูกจางผิงทำร้ายและชิงรถมา จากนั้นจางผิงก็จับนางเอกมาขังไว้ พร้อมกับทำลายหลักฐานในแฟลชไดรฟ์ที่นางเอกจะเอาไปให้ตำรวจ นางเอกบอกแกคงไม่คิดว่าแฟลชไดรฟ์นี้มีอันเดียวหรอกนะ พวกฉันยังมีข้อมูลที่สำรองไว้อีกเยอะ จางผิงเลยโทรบอกพระเอกว่า ถ้าไม่อยากให้นางเอกตุย ให้เอาข้อมูลที่สำรองไว้ทั้งหมดมาแลก พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบไปหาจางผิงเลย จากนั้นพระเอกก็แกล้งลบข้อมูล แล้วทำเป็นเอาคอมไปให้จางผิงดู จางผิงที่เห็นว่าพระเอกเล่นตุกติก เขาก็แทงข้างหลังพระเอก จังหวะนั้นตำรวจก็รีบวิ่งเข้ามาจับตัวจางผิงเลย เพราะพระเอกได้แจ้งความไว้ หลังตำรวจจับตัวจางผิงไป พระเอกก็หมดสติ นางเอกจึงรีบพาเขามาส่งโรงพยาบาล ต่อมาพอพระเอกฟื้น เขาก็รีบสารภาพรักกับนางเอกเลย ว่าเขาชอบเธอมาตั้งแต่ม.ปลายแล้ว แล้วเขาก็จะจูบเธอ แต่จังหวะนั้นจือเหยียนก็เข้ามาขัดจังหวะสก่อน พระเอกเลยอดเลย ซึ่งวันนี้ที่จือเหยียนมา เขามาเพื่อสารภาพรักกับนางเอกและบอกลาเธอเพราะว่าเขาจะไปใช้ชีวิตต่อที่ต่างประเทศแล้วต่อมาหมอได้มาแจ้งนางเอกว่าหลินวันฟื้นแล้วนะนางเอกที่ดีใจก็รีบไปหาพี่สาวด้วยความคิดถึงเลยในคืนนั้นพระเอกที่อดใจไม่ไหวเขาก็ลากนางเอกเข้าห้องน้ำแล้วไปจูบกันอย่างดูดดื่มและแล้วก็มาถึงวันที่ทั้งคู่แต่งงานกันพระเอกได้สวมแหวนให้นางเอกและบอกเธอว่าเราปล่อยเวลาให้ล่วงเลยมานานแล้วนะฉันควรจะบอกรักกับเธอให้เร็วกว่านี้ให้เธอได้รู้ว่าฉันชอบเธอมากแค่ไหนแล้วเขาก็ดึงเธอมาจูบอย่างหวานและเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending เรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะคะหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JustU ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ